พาฝัน Channel สวัสดีค่ะ พาฝัน Channel วันนี้จะพาเพื่อนๆมารีวิวเรื่องเศรษฐีพันล้านค่ะ เศรษฐีพันล้านเป็นไม้มงคล ปลูกแล้วจะมีลาภร่ำรวย คนนิยมปลูกกันไว้ประจำบ้านค่ะ เศรษฐีพันล้าน จะมีใบที่แข็ง เป็นชั้นๆ จะมีเมล็ดเกาะที่ริมใบทุกใบค่ะ เวลาที่ดอกเขาร่วงลงมาต้นเล็กๆจะขึ้นมากมาย เขาจะแพร่พันธุ์ด้วยเมล็ดนะคะ ก็เป็นต้นไม้ที่เพาะพันธุ์ได้ง่ายมาก ปลูกและเลี้ยงดูก็ง่ายค่ะ ไม่ต้องให้ปุ๋ยอะไรมากมาย เขาสามารถเจริญเติบโตได้โดยธรรมชาติค่ะ ปลูกใส่กระถางเอาไว้ เพื่อประดับบ้านเป็นไม้มงคล หรือจะปลูกแบบมินิต้นเล็กๆ เพื่อเอาไว้ดูน่ารักดีค่ะ แต่ของขวัญนั้นสงสัยจะงามค่ะ ใบใหญ่มากเลย เราสามารถดูสุขภาพของต้นไม้ด้วยสีค่ะ สีที่เขาแสดงออกว่าอุดมสมบูรณ์ มันหมายความว่า ต้นไม้นั้นได้รับดินที่ดีๆ และได้น้ำที่พอเหมาะค่ะ เขาจะไม่ชอบแดดมากนะคะ ตั้งไว้ใต้ร่มไม้ในบ้านได้ ดูแลแบบสบายๆเลยค่ะเพื่อนๆ ต้นเศรษฐีพันล้านเขาจะไม่ชอบน้ำมากนะคะ เขาชอบน้ำ น้อยๆอะค่ะ จึงไม่จำเป็นต้องรดทุกวันนะคะ อาทิตย์หนึ่งรดสัก2วัน3วันก็พอค่ะ เมื่อเรารดน้ำเกินขนาด ใบของเขาก็จะออกสีเหลืองค่ะ เป็นจุดด่างดำบางครั้งก็จะเน่าได้ค่ะ ใบที่ไม่สวยเราสามารถเด็ดทิ้งเพื่อเขาจะได้ไปเกิดเป็นต้นอ่อนๆขึ้นมาให้เราได้เพาะในกระถางใหม่ต่อไปนะคะเพื่อนๆ คลิปนี้ขวัญก็มีสาระความรู้มาฝากเพียงเท่านี้ คลิปหน้าก็จะเอาอะไรที่มันน่ารักและมีประโยชน์มาให้เพื่อนๆได้ชมกันต่อไปค่ะ ขอบคุณนะคะ